สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิควิธีการแก้ คราบกาวตรงนี้นะครับ เวลาเราปริ้นงาน DTF มานะครับ อาจจะมีความชื้นของฟิล์ม หรือว่ากาวที่ติดขอบฟิล์มไม่ติดขอบฟิล์มนะครับ ทีนี้เวลาเรารีดลงมามันจะเป็นคราบขาวๆแบบนี้นะครับ วิธีแก้นะครับก็คือ เราใช้ผ้าชุบน้ำยานะครับ แล้วก็ ถูๆออกแบบนี้นะครับ เป็นน้ำยาฉีดผ้านะครับ หรือว่าเป็นน้ำยาอะซิโตนก็ได้นะครับ นะครับ ก็เช็ดออกแบบนี้นะครับ ถ้าในกรณีที่เรารีดซ้ำหลายๆครั้งแล้วมันไม่หายนะครับ เมื่อกี้ผมรีดซ้ำหลายๆครั้งแล้วมันไม่หาย ผมก็จะใช้วิธี หายนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้น มันยังชื้นอยู่นะครับ ผ้ายังมีความชื้นอยู่ แล้วก็รีดทับลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ใช้เวลา ประมาณ 10 วินะครับ ใช้เวลาประมาณ 10 วิ แล้วก็ ความร้อนก็ประมาณ 150 องศานะครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ หายไปแล้วนะครับ นี่ครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ วิธีการแก้งานนะครับ เป็นน้ำยา อะซิโตนก็ได้นะครับ จริงๆก็เป็นน้ำยาอะซิโตนแหละ ใช้น้ำเปล่าก็ไม่แน่ใจว่าใช้น้ำเปล่าได้ไหมนะครับ แต่ที่ดีที่สุดก็คือใช้น้ำยาดีกว่านะครับ โอเคสำหรับวิธีแก้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ